ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร จัดตั้งขึ้นเพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรของชุมชนได้ และเป็นเครื่องมือในการส่งเสริมการเกษตร โดยเน้นการเรียนรู้จากเกษตรกรต้นแบบที่ประสบความสำเร็จ ในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ตลอดจนยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สำนักงานเกษตรอำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ได้กำหนดจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีฟิลด์เดย์ เพื่อเริ่มต้นฤดูกาลผลิตใหม่ ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ศูนย์เรียนรู้ด้านการผลิตอ้อย หมู่ที่ ห้า ตำบลหินโคน อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นทางท่านเกษตรอำเภอนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนราชการหน่วยงานจากจังหวัดนะครับที่นำความรู้มามอบให้กับพี่น้องประชาชน ขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับในระดับอำเภอที่ได้มาร่วมกิจกรรม
ภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จะให้บริการทางด้านการเกษตร ตามบทบาทภารกิจ โดยผ่านกลไก ศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เพื่อให้เกษตรกรเข้าถึงปัจจัยการผลิต และบริการทางการเกษตร ในฤดูการผลิตใหม่ โดยในส่วนของกิจกรรมหลัก ได้จัดตั้งสถานีเรียนรู้จำนวน สี่ สถานีได้แก่ สถานีที่ หนึ่ง การปรับปรุงบำรุงดิน สถานีที่ สอง การใช้ปุ๋ยสั่งตัดในแปลงอ้อย สถานีที่ สาม ส่งเสริมการผลิตอ้อย สถานีที่ สี่ การลดต้นทุนการผลิตอ้อย
ผมมักไว้แล้วนี่ครับ อันนี้คือมักไว้แล้ว ของไก่ครับ ใช่ได้เลยครับ ก็คือ ใช่ปตสองแล้วก็ใช่
ถือว่าเร็วนะหมักเจ็ดวันถือว่าเร็ว
ได้ได้เลยครับ
กิจกรรมรองได้แก่ การให้บริการด้านการเกษตรของหน่วยงานต่างๆในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จะมีการจัดนิทรรศการที่ให้ความรู้และถ่ายทอดความรู้ให้กับเกษตรกรที่มาร่วมงาน กิจกรรมเสริมได้แก่ การแสดงและจำหน่ายสินค้าจากศูนย์เครือข่ายสพก วิสาหกิจชุมชน กลุ่มส่งเสริมอาชีพ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร และสินค้าเกษตรของเกษตรกรในตำบลหินโคน